ดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูความสุขของเด็กๆตระกูลทองกันค่ะ ดูนะคะ เด็กๆมีความสุขมากมายเลยค่ะได้กินขนม นานแล้วที่พวกเขาไม่ได้กินขนมตัวนี้ค่ะ ขนมที่เป็นเส้นๆเพราะว่าเวลาไปซื้อทีไร มันจะไม่ค่อยมีทุกทีจะหมดแต่พอดีวันนี้แม่กิ่งไปซื้อมีของค่ะ แล้วก็มีขนมเยอะแยะเลยทั้งขนมทั้งอาหาร ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่พระของครอบครัวตระกูลทองอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือแม่นาค่ะ แม่นาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารแล้วก็ขนมมาให้เด็กๆแม่นาบอกว่าเด็กๆอยากเห็นเด็กๆกินขนมอยากให้เด็กๆได้กินขนมนะลูกนะ แม่กิ่งก็เลยซื้อทั้งขนมแล้วก็อาหารมาเยอะแยะเลยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระ ประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นาท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แม่นาจะเมตตาแม่กิ่งมาตลอดเนาะทุกท่านก็คงจะได้เห็น ทุกเดือนจะต้องมีชื่อแม่นาทุกเดือนเดือนละหลายๆรอบค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ลูกๆตระกูลทองถือว่าเป็นบุญวาสนาของพวกเขา ที่พวกเขาได้มีกินค่ะ พวกเขาได้มีอาหารดีๆได้กินเป็นเพราะว่า ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านเมตตามาค่ะ สำหรับแม่นาแล้วแม่นาก็เมตตาแม่กิ่งมาตั้งแต่เริ่มต้นที่แม่กิ่งเริ่ม เลี้ยงแมวเลยค่ะ ท่านก็จะเมตตาแม่กิ่งมา แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้โมเมนต์ที่สตูลของเรานอนเฝ้าอยู่กลางอาหารกลางเกาะ กลางศูนย์อาหารสิกลางถุงอาหาร แล้วแม่กิ่งก็ถ่ายไม่ทันค่ะน่ารักมากๆเลยเป็นนอนเกือกกิ้งเลยค่ะนอนเกือกกิ้งเลยสตูลน้อยของเรา นอนเช็คของ สตูลเช็คของเหรอลูก แม่สาวดูนะคะเสือน้อยของเราเช็คของ เด็กๆมีความสุขมากๆค่ะดูแม่กิ่งเอาให้กินแค่2 ซองแป๊บเดียว2 ซองแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยค่ะ สำหรับขนมตัวนี้ที่เด็กๆชอบกินกัน มันเป็นปลาเส้นค่ะเป็นปลาเส้นๆ แต่ดูลักษณะแล้วเช็คของตรงนี้เสร็จก็น่าจะไปเช็คของอย่างอื่น ดูแล้วไม่พอกันแม่กิ่งก็เลยเทขนมตัวนี้ให้อีกซองหนึ่งค่ะ เทขนมตัวนี้ให้อีกซองหนึ่ง สายฟ้ากินเป็นไหมลูกสายฟ้าก็มานั่งร่วมวงกับเขานะคะ แต่สำหรับสตูลน้อยของเรากินเป็นทุกอย่างเลย แน่แน่แน่กลุ่มนั้นจะไปแกะกล่องอาหารได้ยังไงลูกกล่องอาหารแต่แม่แกะให้กิน แม่กิ่งซื้อทั้งอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดมาให้เด็กๆค่ะ แล้วก็มีทั้งของแม่แมวด้วย แล้วก็ของลูกแมวด้วยค่ะ ซื้อมาให้เด็กๆเขากินกัน ไม่เอาลูกไม่เอา บางท่านอาจจะมองว่าอาหารเยอะแยะกินหมดกันเหรอเด็กๆบ้านนี้ หมดค่ะ เห็นอย่างนี้ไม่พอถึงเดือนค่ะ ไม่พอถึงเดือนเพราะว่าพวกเขาก็ เนาะ เด็กๆบ้านแม่กิ่งมีแต่วัยกำลังกินทั้งนั้นเลยแล้วเวลาที่พวกเขาไม่ได้กินก็ร้องระงมแม่กิ่งก็สงสารลูกๆก็อดใจอ่อนไม่ได้ก็ต้องให้กิน แล้วก็ เนี่ยค่ะคือถ้าแม่กิ่งมีกำลังทรัพย์ผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาแม่กิ่งก็ต้องรีบไปซื้อมาให้ลูกๆกินก่อน ซื้อตุนไว้ก่อนค่ะเพราะว่า กลัวถึงวันนั้นเขาไปซื้อเดี๋ยวเงินหมด เดี๋ยวเงินหมดไม่ได้ไปซื้อให้ลูกๆก็ขอซื้อตุนไว้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้บ้านเราจะเป็นอย่างนี้ตลอด แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะที่ได้พี่แม่นาได้เมตตามา เป็นบุญของเด็กๆค่ะที่ได้เจอผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่ได้เมตตา แล้วก็แม่กิ่งด้วยค่ะที่ เป็นบุญที่ทุกท่านได้เมตตาช่องแม่กิ่งกับแมวจร ไม่ว่าจะเป็นแม่นาหรือว่าคุณตาคุณยายหมอหรือว่าคุณนาหรือว่าคุณเอกสิทธิ์หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่แม่กิ่งไม่ได้เอ่ยนามค่ะ ที่ท่านได้คอยเมตตามา แม้กระทั่งพี่วาสนาก็เหมือนกันที่ได้เมตตามาแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ความสุขของลูกๆค่ะ ความสุขทั้งของลูกแล้วก็ของแม่ที่ได้ลูกๆได้มีอาหารไว้กิน มีอาหารไว้ตุนไว้กินนะลูกนะ แต่ตอนนี้อยากจะลื้อขนมแม่ต่อ ไม่ลื้อลูกไม่ลื้อไม่ลื้อไม่ลื้อนะลูกนะ ทองทวี อันนั้นคือถุงขนมของแม่กำไลทองค่ะ เป็นที่ปลาเป็นชิ้นๆอันนี้เอาออกไม่ได้เลย เอาออกจากถุงไม่ได้เลยเพราะว่า ถ้าพวกเขาเจาะกันแล้วมันก็จะเสียเลย เป็นอาหารที่ทุกคนชอบแต่ว่าก็ไม่สามารถกินได้ทั้งหมด ตอนนี้เด็กๆข้างหลังก็ร้องระงมกันเหมือนกันอยากกิน เดี๋ยวแม่กิ่งก็ต้องเอาขนมไปให้ข้างหลังกินด้วยเหมือนกันค่ะ สาวน้อยของเราเล่นไม่เลิก สตูลเล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิก กระโดดย่องตรงนี้ทีกระโดดย่องตรงนั้นทีนะลูกฮะสตูลสตังเนี่ย เช็คของไม่เลิกเลยดีใจมากใช่ไหมลูก สตูลดีใจมากใช่ไหมมีขนมให้หนูกินเยอะแยะเลย ขนมเลียก็มีแม่ แต่วันหลังหนูขอกินขนมเลียบ้างนะ เนี่ยค่ะ วันนี้ให้กินปลาเส้นไปก่อนให้กินปลาเส้นกับขนมไปก่อน แย่พี่ทองหยิบแย่พี่ทองหยอด ดูนะคะ ความสุขของสตูล ความสุขของสตูลดีใจที่ผู้ใหญ่เมตตา ได้อาหารกินแล้วก็ได้ขนมกินนะลูกนะ ที่บ้านแม่กิ่งตอนนี้จะให้กินอาหารก็คือจะเป็นคาร์ลอตนะคะ คาร์ลอตก็ เด็กๆก็กินดีอยู่ค่ะเนโกะแล้วก็มีให้เฉพาะของแมวเด็ก จะซื้อมาให้เฉพาะแมวเด็ก เพราะว่าเนโกะมันก็ เมื่อก่อนเราก็กินเนโกะเหมือนกันแต่เนโกะมันจะแพงกว่าคาร์ลอตหน่อยนึงแล้วก็ ทุนลงมาก็คาร์ลอตก็โอเคค่ะก็ถือว่าผ่านอยู่ เด็กๆก็ชอบกินกัน ก็เริ่มจากผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาเนี่ยค่ะยี่ห้อนี้ ผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาเราก็เลยต้องกิน กินแล้วเด็กๆก็ชอบแม่กิ่งก็เลยให้เด็กๆกินยี่ห้อนี้เลยค่ะ ส่วนอาหารเม็ดของเราอาหารหลักก็คือแม็กซิม่าผสมกับวิสกัสเนี่ยค่ะ แม็กซิม่าผสมกับวิสกัส เป็นวิสกัสของแมวเด็กค่ะของปลาทะเล ของเป็นของแมวเด็กแล้วก็แมวโตผสมกัน ท่านใดจะเมตตาพวกเราก็เมตตาตามยี่ห้อนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้ายี่ห้ออื่นเด็กๆก็ไม่ค่อยกินกันค่ะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญล่วงหน้าทุกๆท่านนะคะที่คอยเมตตาเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ ดูนะคะสาวน้อยของเรา อย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกัน ดูสตูลนะคะ เอ๊ะอย่าแกล้งน้องลูกไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งน้องน้องกำลังเช็คของอยู่ น้องกำลังเช็คของอยู่เอ๊ะพี่ทองเต็มนี่ พี่ทองเต็มทำหนูทำไมนะลูกนะ หนูกำลังเช็คของอยู่พี่ทองเต็ม พี่ทองเต็มอยากเช็คของบ้างค่ะ เห็นน้องเช็คอุ้ยน่าสงสารน่าสงสารทำสตูลน้อยได้ยังไงอะฮะนะลูกนะ พี่ทองเต็มทำสตูลน้อยได้ยังไง ดูน้อง <laughs> ดูท่านอนนะคะ ท่านอนเอาตัวรอดของนาง เวลามีคนแกล้งเขาก็จะแบบนี้ค่ะจะนอนเอาตัวรอด หลบหลีก หลบหลีกเหมือนกับว่ายอมแพ้ประมาณนี้ค่ะ ถ้ายอมแพ้เขา แล้วกลุ่มนี้ทำอะไรกันนะลูกฮะ กลุ่มนี้ทำอะไรกัน เดี๋ยวแม่เก็บของก่อนลูกแม่เก็บของก่อน เห็นท่านี้ของสตูลแล้วพอจะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมคะ หันหน้ามาทางนี้สิลูกสตูล สตูลหันหน้ามาทางนี้มาลูกมา เร็ว ทองหยดขอบคุณแม่นาเหรอลูกฮะ ทองหยดขอบคุณค่ะ อ่ะชาตูนชาตูนเช็คของพอยัง ฮะเช็คของพอยังลูก หนูอะเช็คของพอยัง ใครรักและเอ็นดูเมตตาสตูลสนับสนุนอาหารมาให้สตูลได้นะคะลูกนะ สตูลกินเก่งค่ะ เด็กๆพอเช็คของเสร็จกินขนมเสร็จก็จะเป็นการละเล่นถุงค่ะ ก็จะเป็นการละเล่นถุงกันต่อ อ่ะพี่ทองก้อนยังเช็คของไม่เสร็จอีกแล้วลูกฮะ พี่ทองก้อนยังเช็คของไม่เสร็จอีกแล้วลูก พี่ทองก้อนยังเช็คของไม่เสร็จค่ะ สายฟ้า สายฟ้าก็มาร่วมแจมนะคะ มาร่วมแจมนั่งดูเขา มีแต่สาวน้อยเนี่ยค่ะยังไม่พอ สาวน้อยสตูลของเรา มีอะไรบ้างที่สตูลไม่กินใช่ไหม ฮะมีอะไรบ้างที่สตูลไม่กิน กระยักกระแยกเช็คมุมโน้นทีมุมนี้ทีค่ะ คนเก่งของเรา แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านค่ะที่ได้เมตตาพวกเรามา เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือว่าสนับสนุนค่า ตรวจสุขภาพเด็กๆค่าฉีดวัคซีนเด็กๆแล้วก็ค่า จิปาถะที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือมาค่ะหรือแม้กระทั่งช่วยดู YouTube ให้แม่กิ่ง แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และที่สำคัญขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ กราบขอบพระคุณจากใจค่ะ